สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนมื้อนี้อากาศดีดีแดดดีจ้ะแอนก็สิพาไปย้ายต้นกล้าคะน้าแล้วก็เอาดินในกระถางนะจ๊ะปีก่อนนะจ๊ะออกมาตากแดดนะจ๊ะเนาะ อากาศดีดีจ้ะแดดดี แต่ว่ายามกลางคืนอากาศก็ยังเย็นอยู่เด้จ้ะนี่ต้น ต้นกล้าคะน้าจ้ะตัวนี้เป็นพันธุ์ก้านใบกับ กวางตุ้งแหมจ้ะ แอนก็เตรียมปลูกไว้ในกระถางแล้วก็ใส่ขี้งัวแบบชนิดเม็ดจ้ะ ทีนี้ก็สิไปถอนต้นกล้าเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าแตกใบขึ้นมาแบบว่ามีใบอั่นขึ้นมาอีกสองสามใบ ย้ายได้เลยจ้ะ จ้ะตัวนี้ก็สิเป็นอันแอนก็จะปลูกไว้อั่นในกระถางบนระเบียงบ้านนะจ้ะ ปลูกถ่าอันย้ายอันพริก กับอันถั่วฝักยาวลงแหมจ้ะ ข้างล่างแอนก็จะปลูกคือกันจ้ะคะน้ากวางตุ้งผักชีนี่อั่นปลูกได้เลยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเขาทนอากาศนะจ้ะ แอนก็จะปลูกไปพู้นแหล้วพี่น้อง กระถางใดว่างก็สิยัดยัดลงไปแล้วช่วงนี้จ้ะ กระถางละสี่ห้าต้นก็ปลูกไปก่อนจ้ะ เพราะว่าเขาทนอากาศเด้อพี่น้องเด้อไปปลูกเด้อ ตัวนี้สิเป็นอันพันธุ์อัน พันธุ์อัน คะน้าอันพันธุ์กวางตุ้งหรือฮ่องกงฮ่องกงฮ่องกงเว้าผิดจ้ะฮ่องกงก้านเขาสิออกอวบๆจักหน่อยจ้ะ ส่วนอันคะน้าก้านใบก็ใบอู้ยใบงามแรงพี่น้อง ย้ายเสร็จแล้วแอนก็สิไปอั่นรดน้ำจ้ะ เอาดินเอาขี้งัวเนี่ยผสมในกระถางเลยเด้อตัวนี้เป็นพันธุ์อันก้านใบพี่น้อง ใบงามงามเขียวเขียว รดน้ำให้ชุ่มๆแล้วพี่น้องแรกๆนี่เราก็รดให้ชุ่มๆเลยช่วงนี้อากาศเย็นก็พู้นละ จักสามสี่มื้อสังเกตเอาจ้าถ้าดินเริ่มแห้งเราก็ยังมาหดอีกเทื่อแหมจ้า ช่วงนี้จะบ่ค่อยเปลืองน้ำปานใด จ้าทีนี้แอนก็จะพาเอาอั่น ดินเนาะจ้าเนาะมาตากแดดฆ่าเชื้อจักหน่อยจ้ะตัวนี้ก็สิเป็นดินตั้งแต่โอ้ยปลูกมาหลายปีแล้วพี่น้องก็ เอามาตากแดดทุกปีจ้ะ เราไปปลูกใหม่เราก็เอาขี้งัวผสมลงในกระถางปลูกในกระถางเขาก็งามคือเก่าจ้ะแต่ว่าที่สำคัญน่ะเอาเขามาตากดินฆ่าเชื้อจักหน่อยจ้ะแอนก็จะตากสักสองแดดสองมื้อจ้ะ ตากไว้แล้วก็สิเอาขี้งัวผสมแล้วก็สิ ไปปลูกคะน้าคือกันจ้ะ ปลูกคะน้ารอพริกแหมจ้ะบักพริกเดือนพฤษภาพู้นจ้ะยังสิเอาลง ตอนนี้ก็เอาปลูกไว้ในบ้านก่อนบักพริก นี่จ้ะก็ตากไว้ก็เอามีรากอิหยังจั่งซี้ก็รากต้นที่ปลูกแต่ปีที่แล้วเราก็เก็บออกก่อนจ้ะ ที่จริงมันก็ดีอยู่ดอกเป็นปุ๋ยหมักแต่ว่าอั่นบางเทื่อมันก็เป็นหญ้าแหมจ้ะแอนก็เลยต้องเก็บออก ผึ่งให้เขาแห้งแห้งฆ่าเชื้อ ผู้บางคนก็ใส่ดินอันนั้นได้เด้อจ้ะ อันอิหยังเกาะปูนขาวแหมจ้ะ สามารถใส่ปูนขาวอั่นโรยอีกก็ได้จ้ะ แต่ว่าแอนก็ตากแต่แดดนี่ล่ะจ้ะ ซุปีแล้วก็เอาขี้งัวชนิดเม็ด ผู้ใดมีขี้ไก่ขี้หยังก็เอาใส่ได้พี่น้อง ตากไว้ก่อนเด้อพี่น้องแล้วสิมาใส่กระถาง ทีนี้แอนก็สิมาอั่นพาพรวน พรวนดินจ้ะ นี่คืออั่นเรดินจ้ะ ตัวนี้ต้นขึ้นมาได้ส่ำนี้แล้วพรวนดินเลยเด้อจ้าเด้อ เขาสิได้ตั้งต้นแล้วเขาก็สิแข็งแรงแล้วเขาก็สิงามให้เราไวไวแหมจ้ะ และอีกอย่างเขาก็สิเป็นหัวให้เรางามนำจั่งซี้แหมจ้ะ พอเวลาเรารดน้ำไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ต้นเขาสิล้ม มันสิเป็นรากแบบว่าอั่นเขาสินอนลงแหมล่ะ เนี่ยเป็นหน่อจั่งซี้เราก็พรวนไปเรื่อยเรื่อยเนี่ยจ้ะ เห็นบ่จ้าเนี่ยแบบเนี้ย เขาสิบ่เป็นหัวให้เราเดะจ้ะ เราก็ต้องอั่นพรวนดินน่ะจ้ะ กลบโคนเขา เขาก็สิตั้งต้นเขาก็สิได้งามงามให้เราไวไวจ้ะ จ้า ตัวนี้ก็คืออันเนี้ยได้ประมาณสองมื้อแล้วจ้ะ หลังจากที่พรวนดินเขาไปเนาะจ้ะเนาะ เขาก็จะตั้งต้นใบเขียวงามเลยจ้ะ อีกอย่างก็คืออั่นแดดดีนำจ้ะ เขาก็ยิ่งงามไปกันใหญ่เลยจ้ะ ทีนี้เสร็จแล้วแอนก็สิไปนึ่งลูกชิ้นกินข้าวเที่ยงจ้ะ ลูกชิ้นปลานี่ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เด้อจ้าเด้อ เข้าไปเบิ่งได้จ้ะ เนื้อเด้งดีคือหยังนี่จ้ะ นึ่งใส่อั่นตะไคร้ใบบักกูดหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มใส่บักขามเปียกนำ โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า